นี้ไปดูกับ ford Ranger กันนี้ค่ะ double cab สี่ประตูลูกค้ากันนี้ค่ะประตูไฮไลเดอร์ตัว Wildtrak นะลูกค้าตัวรถยี่สิบสองจุดยี่สิบสามวันนี้สองพันสี่รถเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ลูกค้ามีเค special ให้ค่ะคันนี้กุญแจมีให้สองดอกนะลูกค้าออโต้เซเบพัทก็มีให้ด้วยค่ะหมายวิ่งมาเก้าพันกว่าโลนะคะลูกค้ามีค่าภาษีประวัติด้วยค่ะสามพันเก้าร้อยกว่าบาทลูกค้าวันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ห้าแสนห้าหมื่นบาท
เชิญค่ะ
ออนไลน์มาแล้วค่ะห้าแสนห้าไปเลยครับแล้วสู้ต่อ bid ต่อได้เลยนะลูกค้ามีมากกว่าเฉลยค่ะตอนนี้แข่งขันราคาไปแล้วอยู่ที่ห้าหกสี่หกหกแปดราคาไปแล้วค่ะมากกว่านี้เฉลยค่ะห้าแสนเก้าเสนอราคามานะคะ
เปลี่ยน
มาเลยค่ะลูกค้า bid ต่อได้เลยค่ะห้าแสนแปดแปดสองแปดสี่ราคาไปแล้วค่ะห้าแปดสี่แปดหกแปดแปดราคาไปแล้วค่ะเก้าศูนย์เก้าสองราคาไปแล้วค่ะเก้าหกราคาไปแล้วค่ะมากกว่านี้หกแสนบาทราคาไปแล้วค่ะสองพันสี่พันหกพันแปดพันราคาไปแล้วค่ะหกแสนแปดพันหนึ่งหมื่นราคาไปแล้วค่ะหนึ่งสองราคาไปแล้วค่ะหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อยกเลยค่ะสี่พันราคาไปแล้วค่ะหกหนึ่งหกราคาไปแล้วค่ะมากกว่านี้
เปลี่ยน
bid ต่อได้เลยค่ะหกหนึ่งแปดสองศูนย์ราคาไปแล้วค่ะสองพันสี่พันหกพันราคาไปแล้วสองแปดราคาไปแล้วค่ะหกสองแปดที่ลานราคาไปแล้วค่ะหกสองแปดสามศูนย์ที่ลานนะหกสามสองราคาไปแล้วค่ะหกแสนสามหมื่นสองพันออนไลน์ราคาสามสี่ราคาไปแล้วค่ะหกสามสี่ลูกค้าออนไลน์ราคาสู้ต่อยกเลยค่ะสามหกแปดราคาไปแล้วค่ะหกสามแปดที่ลานราคาไปแล้วค่ะมากกว่านี้
เปลี่ยน เปลี่ยน
bid ต่อได้เลยค่ะหกสี่ศูนย์ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะหกแสนสี่หมื่นราคาไปแล้วสองพันสี่พันราคาไปแล้วค่ะหกสี่สี่ที่ลานราคาไปแล้วค่ะมากกว่านี้เลยค่ะหกพันราคาไปแล้วค่ะแปดพันราคาไปแล้วค่ะหกสี่แปดราคาไปแล้วค่ะห้าสิบราคาไปแล้วค่ะหกแสนห้าสองที่ลานนะหกแสนห้าหมื่นสองพันราคาไปแล้วค่ะหกห้าสี่ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะหกแสนห้าหมื่นสี่พันราคาหกพันราคาไปแล้วค่ะหกห้าหกห้าแปดที่ลานราคาไปแล้วค่ะหกห้าแปดที่อเมริกาออนไลน์ชุดต่อ
เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน
bid ต่อได้เลยค่ะหกหกศูนย์ราคาไปแล้วค่ะมากกว่านี้เชิญเลยค่ะหกหกสองราคาไปแล้วค่ะออนไลน์เสนอราคาวันที่หกแสนแปด
เปลี่ยน
หกแสนแปดหมื่นบาท ขอตั้ง onsite ที่หกเจ็ดแปด หกแปดศูนย์ราคาไปแล้วค่ะมากกว่าหกแปดสองราคาไปแล้วค่ะหกแสนแปดหมื่นสองพันราคาไปแล้วค่ะมากกว่านี้
ออนไลน์
bid ต่อสี่พันราคาไปแล้วค่ะหกพันราคาไปแล้วค่ะหกแปดหกที่ลานราคาไปแล้วค่ะมากกว่านี้
เปลี่ยน
bid ต่อได้เลยค่ะเจ็ดแสนบาทเสนอราคามาที่ออนไลน์ เจ็ดแสนบาทขอตั้ง onsite ที่หกเก้าแปดกดได้เลยขอบคุณค่ะให้ราคามาแล้วค่ะเจ็ดแสนบาทอะไรราคามาแล้วมีมากกว่านี้เลยค่ะสู้ต่อ bid ต่อด้วยค่ะเจ็ดแสนสองพันราคาไปแล้วค่ะเจ็ดแสนสองพันราคาไปแล้วได้มากกว่านี้เลยค่ะเจ็ดแสนสองพันอะไรนะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะลูกค้าได้มากกว่านี้เลยนะคะเจ็ดแสนหกพันราคาไปแล้วค่ะเจ็ดแสนหกพันแปดพันราคาไปแล้วค่ะเจ็ดแสนแปดพันราคาไปแล้วได้มากกว่านี้เชิญเลยนะคะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยนะคะเจ็ดแสนแปดพันหนึ่งหมื่นราคาไปแล้วค่ะเจ็ดแสนหนึ่งออนไลน์แล้วค่ะเจ็ดหนึ่งสองราคาไปสิบพันราคาไปแล้วค่ะเจ็ดหนึ่งสี่ที่ร้านนะสู้ต่อ
เปลี่ยน
bid ต่อได้เลยค่ะเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกพันออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะเจ็ดหนึ่งหกราคาไปแล้วสู้ต่อยกมันได้เลยค่ะเจ็ดหนึ่งหกออนไลน์แล้วค่ะเจ็ดแสนหกหมื่นแปดพันที่ร้านราคาไปแล้วค่ะเจ็ดหนึ่งแปดที่ร้านแล้วค่ะสู้ต่อ
เปลี่ยน
bid ต่อได้เลยค่ะเจ็ดสองศูนย์ราคาไปแล้วค่ะเจ็ดแสนสองหมื่นราคาไปแล้วสองพันราคาไปแล้วค่ะเจ็ดสองสองที่ร้านประมูลแล้วค่ะสู้ต่อ
เปลี่ยน
bid ต่อได้เลยค่ะเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันราคาไปแล้วค่ะเจ็ดสองสองที่ร้านประมูลแล้วสองสี่ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะเจ็ดสองสี่ราคาไปแล้วค่ะเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันที่ร้านสี่เจ็ดสองหมื่นสี่พันเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดสองหกสองแปดสามศูนย์ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะเจ็ดแสนสามหมื่นที่ร้านนะเจ็ดแสนสามหมื่นบาทสู้ต่อ
นับหนึ่งเปลี่ยน
bid ต่อได้เลยค่ะเจ็ดแสนสามหมื่นบาทเจ็ดแสนสามหมื่นนับหนึ่งเจ็ดแสนสามหมื่นนับสองเจ็ดแสนสามที่ร้านประมูลนะสู้ต่อ
นับหนึ่ง นับสอง
bid ต่อได้เลยนะได้มากกว่าสามสองราคาไปแล้วค่ะเจ็ดสามสองราคาไปแล้วสามสี่ราคาไปแล้วค่ะเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันราคาได้มากกว่าเลยค่ะเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันราคาเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดสามหกที่ร้านราคาไปแล้วค่ะเจ็ดสามหกที่ออนไลน์สู้ต่อ
ออนไลน์ นับหนึ่งเปลี่ยน
bid ต่อได้เลยค่ะเจ็ดสามแปดราคาปิดออนไลน์แล้วค่ะเจ็ดสามแปดราคาไปแล้วเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันราคาเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันนับสองเจ็ดสี่ศูนย์ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะสองพันที่ร้านนะเจ็ดสี่สองที่ร้านราคาไปแล้วค่ะเจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันที่ออนไลน์สู้ต่อ
นับหนึ่ง นับสอง
bid ต่อได้เลยค่ะเจ็ดสี่สองที่ร้านประมูลเจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันนับสองเจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันที่ร้านนะได้มากกว่านี้
นับหนึ่ง นับสอง
bid ต่อได้เลยสี่พันราคาไปแล้วค่ะเเจ็ดสี่หกที่ลานแล้วค่ะปิดแล้วค่ะเจ็ดสี่หกที่ลานประมูลแล้วค่ะชุดต่อ
อะไร
bid ต่อได้เลยค่ะเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันนับสองเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันที่ลานประมูลนะเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันบาท
นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายค่ะที่หน้าลานประมูลนะเจ็ดแสนสี่หมื่นบาทป้ายหมายเลขค่ะแปดศูนย์หกหก แปดศูนย์หกหกประมาณเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันบาทนะคะขอบคุณค่ะ